มาเด้ออ้ายมาเด้อมาเด้อมื้อนี้คนหลาย
สวัสดีครับอยู่ช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงไฟ แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทาง YouTube และทางแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ และก็สวัสดี FC จากต่างประเทศด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเข้าป่าหาเห็ดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 21 กรกฎาคม 2565 ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับมาหาเห็ดนำต้นนำกรนะครับ นี่เข้าป่ามาได้ยินข่าวว่าเห็ดออกพี่น้องครับ เข้าป่ามากะพอแล้ว
นี่ หมูใหญ่ๆ
หมู่ใหญ่ๆแดงจึ่งครึ่งบ่แม่นเห็ดปวกแดงเด้อพี่น้องครับเห็ดกอแดงเห็ดกอแดง
ได้เลย
อ้าวลุย
ดอกสวยๆมาแล้ว
เกิดเต็มเลยพี่น้องครับ ดอกสวยๆมื้อนี้มีเวลาบ่หลายเด้อครับช่วงบ่ายที่ไปธุระครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ฝนตกตั้งแต่คืนล่ะพี่น้องหัวกะเช้าวัง 2:30 นนี่ครับ
ตกได้แรงออกกว่า
ตดได้แรงอกเลย เมื่อวานก็ไปลุยทางสุรินทร์มาครับ
คน
เห็ดอลังการงานสร้างอีหลีพี่น้อง
ทางการล้านแปด
อลังการล้านแปดพี่ให้ก่อนออกมาพี่
มีเด็กแต่ดอกอ่อนๆ
แม่นจักหน่อยก็สิเห็ดมันปูเห็ดนั่นเห็ดนี่ออกหลายก่อน รู้สึกว่าเพราะว่าเห็ดอันนี้มันออกละ
เก็บยั่วๆเลย
เก็บยั่วๆเก็บรัวๆเก็บเร็วๆเด้อไอ้ก่อนพี่น้องว่าเจ้าเก็บช้าช้า น้องว่าพี่กรเก็บเห็ดช้ามากว่ะ
เก็บไว้เห็ดมันจะช้ำ
แม่นบ่ เอื้อมไปเอาเร็วๆนะติล่ะเวลาเอื้อมมือพี่เออ
เนี่ย
<laughs> เจ้าก็ส่งคือเนาะ ทางพุ่นก็ออก <laughs> เออจั่งซั้นล่ะหมุนเร็วๆจั่งซั้นล่ะ มีบ่ <laughs> อยู่ทางหลังสิไปหมุนเร็วๆ
นี่ มันต้องแกวกด้วย
เออนั่นล่ะ
มันใต้ใบไม้
นั่นแหละพุ่นเออฟ้าวเดมือไวๆเออ
เก็บช้าๆได้เห็ดงามๆ
ก็สิเกี่ยงไปเบิดก่อนเพิ่นว่า
ไม่เดี๋ยว
มาเวลาน้อยฟ้าวลุย อยู่ในกอเด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวกล้องเข้าไปมันสิถูกน้ำฝนนะครับเนาะ ออกยาวเลย อันช่วงบ่ออกเฮ็ดอันนี้ก็หายากยากเด้พี่น้องครับ มีให้เก็บเราก็เก็บไปก่อน เห็ดอะไรกินได้เอาเบิดแหละพี่น้องครับ ไปพูนอยู่ต้นนา
ข้างหลังก็เยอะจัง
พูนอยู่ต้นนา
นี่กูบา
แม่น ลุยเลยจ้าแต่สิออกมาเอาทั้งหลังอยู่ครับทั้งหลังก็ออกอยู่ อยู่จุดเดียวแหละพี่น้องเป็นเวิ้งๆ ไป ปุ่นปุ่นปุ่นแดงจึงครึ่งจึงคิง โอ้ยได้สิอัน วนมาเอาอีกครับอยู่ใต้ใบไม้อ่ะนี่ก็
แข็งดี
นั่นแหละ เราแข็งบ่
แข็ง
เกิดในพุ่มหน่อยก่อนนะ แต่เวิ้งเดียวนี่ก็หลายอยู่เด้พี่น้องครับ
เยอะนะ
นี่ก่อนนี่พี่ก็มี ข่อยว่าอยู่ป่าทั้งหลังข่อยว่าเต็มเลยก่อนเสียบ่
เชื่อป่าฝั่งนู้นใช่ไหม
เมียนที่เราไปเอามื้อนั้นไหม
ดอกใหญ่ๆ
เมียน ฝนก็ตกลงมาพอดีบัดนี้ก่อน มื้อนี้ละเก็บเห็ดท่ามกลางสายฝน พอดีตอนบ่ายไปโรงพยาบาลมีนัดกับโรงพยาบาลพอดี
ตกฝน
อ๋อตอนบ่ายตอนมีนัดไปทำฟันกับหมอครับนัดมาเป็นเดือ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 นนัดจนลืมไหมพี่น้องครับ เอาการครบรอบเพิ่นนะอิหยังก็ถึงคิวมันครบรอบเพิ่งจะถึงคิวครับ มีบ่ทั้งนั้น ออกยาวไปเลยพี่น้องเก็บรัวๆไปเลยจ้า <laughs> คนก็หลายหลายกัน เต็มดงเต็มป่าเลยครับมื้อนี้
ดอกมันก็ใหญ่นะ
แม่นเห็ดก้อนน้อย ฝนมาแล้วครับพี่น้องครับเก็บของกัน power bank อยู่ในกระเป๋ามันสิอันช็อตนะครับเนาะฟ้าวเก็บก่อนครับ แล้วค่อยมาลุยต่อนะครับเนาะ แม่นเขาเจ้าออกบ่อยก่อนฝนมา
ให้ก็ออกเด็ก
เขาออก
เราจะได้เก็บ
<laughs> ก็ได้เขากำโหลดเนาะสิได้เก็บ <laughs> ไป ฝนมาแล้วพี่น้องลุยต่อครับ เก็บต่อเลยก่อน
เก็บรัวๆเลย
ต่อเลยฝนก็มา เราก็ไม่หวั่นเนาะ
มาก็ ฝนมาก็ช่างมัน
มาก็ช่างมา
มีสองดอก
ใช่ละ เอาบ่บ่เห็นโอ้ย อือฮะ อันนี้คือสิแม่นคลิปแรกของปีหน่อยก่อนเนาะเก็บเห็ดตากฝนเรื่องหยังก็เก็บเห็ดท่ามกลางสายฝน
ครับ ใช่
ประจำปี 2565 ปีที่แล้วนี่เป็นเห็ดไข่หน่อยก่อน
อันนี้เป็นเล็บกอ
อันนี้เป็นเห็ดกอแดงหน่อยหรือว่าเห็ดน้ำหมากนี่แหละครับ นี่ก่อนอยู่ในอุ้มนี่
ไม่ต้องมี
ที่พุ่นก็มีบ่ได้มานี่กัน
ไหน
นี่นั่นๆๆๆ ซ้ำมันออกพี่น้องครับ แต่ย่ามันบ่ออกก็ย่างจนตาเหลือกให้ฟันเลย ลุยต่อครับ ใช่ล่ะโอ้คุณ เก็บเลยอ้าย มีแกงใส่กันกับเห็ดเผิงเห็ดรวมเฮา
มันดอกตูมเอามันเกิดมันมา
ปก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  ฝนเดี๋ยวหน่อยปกปก
ไหน
<laughs> ปุ่นนี่ทั้งหน้าเจ้านั่นแม่เห็นตะไคร้อยู่
ไหน
ปูนสีชมพูอ่องตองปุ่นนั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 ่น เห็นไหม
นั่น
นั่นไหมเห็ดไหมไป ขนาดสีอันบ่คือใบใหม่ด้วยนี่
ดอกมันเล็กดีนะ
มาดอกน้อยเก็บไปก่อน เป็นอย่างน้อยก่อน
เพิ่งสวยๆตรง
อุ้ยเห็ดเพิงเห็ดพึ่งเห็ดพึ่งเห็ดเพิงหวานเอาเก็บ
ตอนดอกตอนดอก
เป็นดอกนึงครับ
มา
โอ้เห็ดเพิงอีหยังนี่อ้าย
เดี๋ยว
คือดอกมันหันบ่
อืม
แม่นแม่นแม่น
ยังสดๆอยู่เลย
เห็ดผึ้งขาลายบ่ แม่นอุ้ยเห็ดเผิงอันนี้ทางบ้านเราบ่ค่อยเห็นเด้เนาะ เอ้า
เป็นไง
เห็ดเผิงหยังบ่จักแกงแซ่บคือเก่า <laughs>
อันนี้กินได้ไหม
มันบ่ค่อยเห็นเด้ มันคือทางสุรินทร์เราไปเมื่อวานน่ะบ่ค่อยพ้อ
อ๋อ
เราก็สิบ่ค่อยรู้ชื่อแต่ว่าก็แกงคือเก่าแซ่บคือเก่าล่ะพี่น้องตามสไตล์เห็ดเผิง บางชนิดก็สิมีรสหวาน หวานบ่ได้หวานเจี๊ยบเด้ครับหวานแบบหวานของเห็ดนั่นนะ บางชนิดก็สิขมอ่อนๆ บางชนิดก็สิขมปีขมปีก็สิคือ เห็ดเผิ้งขมยูคานี่ขมปีจั่งซี้นะครับต้องมาต้มออกก่อน ไปหาต่อครับพี่น้องครับ
นี่ทำดอก
นะกำลังสิกดหยุดพี่น้อง
ใช่ไหม
พ้ออีกแล้วเห็ดเผิ้งตองบ่นั่น
เนี่ย
โอ้ยเก็บเบิ่งให้ก่อนเห็ดผึ้งอะไรนี่ เฮ้ยนั่นล่ะคือดอกมันหั่นล่ะแต่มันดอกน้อย
เพิ่งเคยแล้ว
เห็ดเผิ้งอิหยังบุ นี่ๆๆๆดอกนี้
ไข่เขียว
เห็ดไข่เขียวโอ้ย เอาไปกำลังขึ้นใหม่ครับพี่น้องครับ เป็นยังไง
เห็ดดิน
อ๋อ เห็ดขาวดินครับ คุณพี่น้องไอ้ก้อนแล้วพอเห็ดเผิงคาไลอุ้ยไอ้ก้อน
นี่
มีฟังตั้งพี่ก็มีเอาเก็บมาเลยดอกนะอยู่ในคุณพี่น้องครับ
นี่มีสองดอก
กำลังขึ้นใหม่ โอ้ย หาดีๆเด้อนี่ไอ้ก้อน จะได้เกียง
ดอกอ่อนๆครับ
เอามาเอาดอกพี่ไหม
นี่
นี่ เห็ดเผิงครับ นี่กันดอกนึง ส้นหัวจอย
เพิ่งขาลาย ก็ครับ พึ่งขาลายสองดอก
เห็ดพึ่งขาลายได้ละ
นี่
เอาเก็บไป
ดอกใหญ่มาแล้ว
นี่ดอกนึง
เป็นครับกำครับ อีกดอกหนึ่ง
เห็ดปวกขาลายเห็ดปวกขาลายพะนะเห็ดปวกขาดำ รอบไม้ออกครับพี่น้องครับ ให้ลงไว้เห็ดเผิงขาลายเสร็จแล้วก่อนเห็ดปวกขาลาย <laughs> เห็ดปวกขาดำรอบไม้ครับกำลังออก
เห็ดพึ่งตองครับ
ดอกน้อยหน่อย
ลงมา เห็ดพึ่งอะไรนะ
พึ่งหวานโอ้ยพึ่งตองโอ้ดอกเล็กมาก
เป็นไรนะ
ก่อนพ้อเห็ดครับ เป็นยังไง
มัน
อ๋อเห็ดเผิงสาดพี่น้อง ป่าบ้านเฮานี่หายากเห็ดเผิงสาด
สวยเนาะ
ไอ้ก่อนมาเห็ดอันนี้นะ ว่าสิบ่เอาละดอกอ่อนๆ นี่ เห็ดประจำช่องวันนี้ก่อนเอามีดเฉือนเลยก็ได้ เฉือนรอบๆทั้งข้าง เห็ดประจำช่อง <laughs> เห็ดอันนี้บานต้นมันก็ ออกหลายอยู่ครับพี่น้องครับ แต่ว่าดอกอ่อนมันก็สินี่แน่ ตอนมาเก็บเห็ดใหม่ๆก็ ดอกแก่ปานใดก็คุ้มเอาเด้อยากกิน นี่ จะให้ลุงนาคซุป เห็ดลิ้นจือดำนะครับพี่น้องครับหรือว่าทางบ้านต้นเอิ้นว่าเห็ดซีนนะครับเห็ดซีนโคนนะครับเนาะ บางหม่องก็เอิ้นเห็ดซีนบางหม่องก็เอิ้นเห็ดซีนโคน แต่ว่าชื่อเพิ่นน่ะเห็ดลิ้นจือดำครับ ดอกแรกของปีบ่กัน
ขาวขาว
พอแล้วครับเป็นหยังคือเทิงฮ้องเทิงไห้
เห็ดข้าวไข่
<laughs> ฮะอ้ายเป็นหยังคือเทิงฮ้องเทิงไห้ ใยแมงมุมบ่
เต็มเต็ม
ใยแมงมุมเต็มเลย มาอย่าออกไปพุ่น พุ่นสิอันออกไปหารถแล้วครับพี่น้องครับตรงไปพุ่นละ
ตอนไหน
มื้อนี้ต้นมีเวลาเก็บบ่หลายครับ เหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงครับพี่น้องก็สิย่างออกไปหารถเก็บไปนำทางครับ เพราะว่าช่วงบ่ายต้นมีนัดกับหมอนะครับเนาะก็ยังต้นเว้าให้ฟังช่วงต้นคลิปนะครับ กะเห็ดก็ กำลังออกพี่น้องพอได้เก็บอยู่ดอกหั้งบ่อลังการคือจั่ง ป่าทางบ้านเขาเนาะไอ้ก่อนอิหยังไต่หลังนี่เบิ่งไงนี่ อิหยังนี่อย่าว่าแมงบงเลย คล้ายๆตะขาบปานนะพี่น้องขี้เข็บไต่หลังต้น เว้ยใครอยู่บ่กัดว่าสิไปหาหมอ อ้าย
เสียงฝนตก
มันอยู่นำใบไม้บ่อ้ายกร
คิดก่อน
เออเห็ดพิษ โอ้ยใครอยู่มันบ่กัดหลังมันหันไงก่อน ถ้ามันกัดขึ้นมาแหม ปวดเลยเด่นนั่น
พายามาด้วย
ว้าย เสียวเสียวพี่น้อง
นี่
มันว่าแต่แมงบง
ไอ้ที่กาได้นี่
ไปถึงขาลาย
นี่ดอกสวยๆ
โอ้ย
นี่ สวยงาม
เสียวหลังบ่หายอยู่ ฝนกะมาพ่อฝนไหนก่อน ฝนลงเม็ดละ มาแล้วพี่น้อง ในที่สุดก็ตก โอ้ยตอนนี้มาหนักเลยครับบัดนี้ รถก็อยู่บักไกลนึงเด้อครับพี่น้องครับ ไม่แห้งว่าแต่เห็ด <laughs> ตกมาแล้วมาแล้ว เขาออกป่าแล้วบ่อ้ายกร
ก็ไปกันเลย
ไม่ได้ยินเสียงใครเลยเนาะ
ทางไงกันเนี่ย
เออ ออกแล้วเด้อครับพี่น้องครับบ่ได้หาต่อแล้วครับ ย่างไปหารถแล้วเนาะ
มีเสียงคนจัง
โอ้มีเสียงคนขึ้นมาเนี่ยล่ะ ฝนตกจังสี่ย่างไกลกันบ่ได้เลยพี่น้องมันสิเอิ้นกันบ่ได้ยิน ตกใจเบิด พี่น้องเพิ่นอยู่ในป่าเพิ่นเอิ้นหากันครับพี่น้องครับ ถ้าบ่เคยมาก็ย่างหาไกลกันแน่นี่เอิ้นบ่ได้ยินอันตรายเด้อครับ ย้านหลงป่านั่นนะพี่น้อง มาฮอดถนนหลายก่อน โอ้ยยังจะตกมาหนักบัดนี้
ยึดกัน
เอาเสียมขึ้นเทิงหัวเป็นบ้า
เหนื่อย
โอ้ย มาออกซ้ายออกซ้าย มาซ้าย ไป อื้อหือ
ค่ะขึ้นกัน
<laughs> ไปครับพี่น้องครับต้นกลับไปก่อนเถอะสิกลับแล้วนะครับเนาะขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เขามายังป่าเฮ็ดเป็นหมดต้นกลับไปก่อนครับ ไปก่อนเอาเห็ดทำมาเบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่
ครึ่งตะกร้า
ไปเครื่องกระตาเพราะว่า
คือโปร
อันนี้เอาอันนี้ไปบังไว้พอดีกันบังเห็ดบังฝนไว้เอา ไปกลับแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เขามาอย่างป่าเห็ดหมดต้นกลับไปก่อนครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงตลอดปีและตลอดไปครับขอต้นกับไปก่อนคลิปหน้าครับสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
น้ำขากล่องไปเลย
สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงไฟและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทาง YouTube และทางแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับและสวัสดี
เป็นดุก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 ดิกดิก
สวัสดี พี่น้องจาก
ฟังแฟนเพจเฟซดุกดุกดิกดิก
พี่น้องเอฟ พี่น้อง FC ต่างๆประเทศ สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟ แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทาง YouTube และแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับแล้วก็สวัสดี FC จากทางประเทศด้วยนะครับวันนี้ก็มาเข้าป่าหาเห็ดนะครับวันนี้เป็นวันที่20เท่าไหร่21ไหม
เออ
21 กรกฎาคม 2565ครับ
เดือนอะไรนะ
21 มิถุนายน
โอ้ยบ่ได้เขียนไว้เทียได้บ่นี้เอาไหมเอาไหม
เดือนไหน
เดือนกรกฎา พี่กระดกกระดิกกรกฎาอยู่